งานกะดึก งานกะดึก งานกะ
อีกแล้ว โอ้โฮนายดูหน้าเราดิ
เบื่อเหลือเกิน
นายเห็น นายเห็นรอยยิ้มเราเปล่า
นี่รอยยิ้มของคนที่กำลังทำงานกะดึกอยู่บนใบหน้าของทุกคนแล้วเย
จริง ๆแล้วภายใต้ ไม่ ภายใต้รอยยิ้มนี้มีน้ำตาซ่อนอยู่
้ ฉันนะอยากเข้าไปใกล้ๆพี่ชาโมแล้วฟังเสียงว่ามีเสียงสะอื้นหรือเปล่า
ไม่ต้องมาล้อเลียน นิสัยไม่ดี
<laughs>
เบื่อ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยฉันอาสาสมัครเขียนจดหมายไปหาคุณลุงเอลที่ทำงานอยู่ในบ้านของลุงซานต้าเองว่าพวกเราเนี่ยจะขอไปฝึกงานแล้วก็ไปดูงานช่วยเขาทำของเล่นนิดๆหน่อยๆบวกกับได้กินเค้กอร่อยๆด้วย
โอ้
เออ
ฉันอยากกินเค้กแล้วอะงั้นเราไปกัน
เออกินเค้กก็โอ
ใช
เลยดีกว่าเปล่า
เคนะ
่ต้องบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยมีถุงเท้าของคุณลุงซานต้าติดตัวไว้เสมอเพราะไม่แน่นะว่าถ้าพวกเราเนี่ยทำงานดีอาจจะได้ของขวัญติดไม้ติดมือมาก็ได้เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนั่งรถเข็นของคุณลุงเลยดีกว่า
อู้
ไปเล
ของฉัน
ย
พี่โมผิดผิดทางพี่โมผิดทาง
โลภ ของฉันโลภนิดหน่อยดูถุงเท้าฉันสิ
เนี่ยเนี่ยนี่ไอ
ไหนอุ้ยถุงเท้านายใหญ่อะ
ไอคนที่มันล้อเพื่อนนะมันนิสัยไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราได้นั่งเลื่อนไปด้วยอะ
ฉันไม่ได้ล้อ ใช่แต่ฉันแปลกใจว่าทำไมไอ้ที่รางเลื่อนเนี่ยพวกเราไม่นั่งตรงเก้าอี้อะพวกนายไปนั่งตรงขอบทำไม
จะได้ไม่เบียดไงไม่เบียดกัน
เออทำไมต้องเบียดด้วยอะ
วู้
โอ้โหโหโหวันนี้เด็กๆจะมากันแล้วสินะยินดีต้อนรับทุกคนนะโอ้โหโห
อุ๊ย
อุ้ยเปิดประตูต้อนรับเราด้วย
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
นี่มันขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยฉันหนาวสะบั้นไปหมดแล้วพวกเรานี่ใส่เสื้อยืดอยู่ในประเทศไทยเลยนะ
เราก็หนาวมากนะ
อาจจะเป็นแค่เชียงใหม่ก็ได้มั้ง
กล้ามด้วย
เออ
เพื่อน ตรงเนี้ยมันคือน่าจะเป็นรางที่แบบว่าจอดรถอะ
ใช่ฉันอยากเห็นจังเลยว่ามีกวางเรนเดียร์หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
อ๋อแบบ
อุ๊ย ทางเข้าอยู่นี่
ก่อนที่จะเป็นหวัดตาย
คุณลุงจะ landing มาไหมคุณลุงซาน
มาตรงนี้มาตรงนี้เพื่อน
นี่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 โอ้นี่แหละเนี่ยเวิร์กช็อปของคุณลุงซานต้าโตรงโต
ต้า
Welcome to Santa's Workshop.
รง โอ้ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เวิร์กช็อปของคุณลุงซานต้า
Great to have you on board.
นะ
To start off,
ฉันดีใจมาก เลยที่พวกนายจะมาช่วย
please help us by cleaning up the trash.
งาน เอาล่ะก่อนอื่น
We like to keep the workshop tidy and cheerful.
ช่วยทำความสะอาดที่ นี่แล้วก็เก็บขยะหน่อยสิและจากนั้นเรามาฉลองกัน
โอ้โฮ งานแรกเลยเหรอเนี่ย
นี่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 ขยะเพียบเลยอะเราต้องเก็บขยะไปทิ้งให้หมดเลยนะเพื่อนๆ
งานแรกก็เก็บขยะแล้ว
ได้ เดี๋ยวฉันกินให้
โอ้ยแต่ที่นี่เนี่ยกว้างขวางมากเลยเฮ้ยดูรางด้านบนดิมีของขวัญของสล็อตบ้างแน่ๆเลย
เฮ้ยของเราต่างหากอ่ะ
ฉันว่าจะแอบเปลี่ยนของขวัญที่แบบว่ากล่องใหญ่กว่าคนอื่นเขาอะ <giggles> เฮ้ยลองขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเพื่อน
มีอะไรไหม
ไหนไหน
ๆว้าว
โอ้ยของขวัญเพียบเลย
ใช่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 ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่พักผ่อนแล้วก็ที่แพ็คของของพวกเอลฟ์นะฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะมีห้องนอนให้กับพวกเราหรือเปล่าอะแต่รางของขวัญนี่โหอลังการงานสร้างสุดๆไปเลย
ใช
เพื่อนแต่
จะบอกว่
่
ตอนนี้มันก็สามทุ่มแล้วนะเนี่ย
า จากประสบการณ์ของฉันเนี่ย
เฮ้ย
ของขวัญกล่องใหญ่เนี่ย
ทำไมเหรอ
มักจะเป็นทิชชู่มาเป็นแพ็ค
<laughs> น่าเกลียดอ่ะเอ้ยมีข้างล่างด้วยทุกคน
ว่าไงว่าไง
ข้างล่างมีคุณลุงซานต้าตัวจริงเฮ้ยกำลังหลับอยู
เฮ้ย
Great job!
่
Now, could you add coal to the fireplace?
ว้าวเยี่ยม มากเลยและต่อไปงานของเราคือการเติมที่นี่ให้อบอุ่นด้วยการเอาถ่านหินมาใส่เตาผิง
It keeps the workshop cozy.
คุณลุงซานต้าโอ้
ลุงซานต้า
ถ่านหินเหรอ
โอ
คุณลุงหลับอยู่
๊ยสงสัยเนี่ยคืนนี้จะต้องพักผ่อนให้สบายใจก่อนเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วคุณลุงน่าจะต้องทำงานหนักอะนะ
งั้นเราหาถ่านหินกันเถอะ
ถ่านหินเอามาจากไหนอะเพื่อน
อืมฉันว่าลองหาแถวๆพวกเอ่อชั้นสองไม่ก็ในห้องดูไหมเอ๊ะข้างบนเหรอ
ข้างบน ข้างบนข้างบนมีสองก้อนเลยนี่ตรงนี้
โอเคๆ
โอเค
เอาถ่านหินมาวางแล้วตรงนี้นี่
ว้าวฮึบได้แล้วได้แล้วถ่านหิน
ฉันเอาไปใส่เลยนะ
โอเคโอเค
หนึ่งก้อนเรียบร้อย
ก้อนที่สองและของฉันเป็นก้อนที่สามวู้โอ้
Last task for the day.
เอาละและงานสุดท้ายของวัน
<laughs> Make sure you're asleep before ten p m Feel free to roam and grab some food.
นี้ฮ่าฮ่า เราเนี่ยจะนอน ตอนประมาณสี่ทุ่มตรง และพวกนายสามารถเดินเที่ยวในนี้ได้ตามสบายการพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญ
Rest is important.
โอเค
โอ้ยแต่ว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะอุ้ยมีเค้กด้วยเพื่อน
จริงเหรอ
ใช่มีเค้กให้เรากินด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มันเป็นเค้กของเด็กๆหรือเปล่าอะเราแอบกินแบบนี้มันจะดีเหรอ
ไม่สนฉันหยิบมาแล้วอะแค่นั้นแหละ
พวกนายกินไปเถอะ
ฉันว่ามันน่าจะดีนะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่อะเราจะไม่ได้กินข้าวเลยถ้าเกิดว่านายไม่กินน่ะ
เพราะว่า ใช่ไง และอีกอย่างนะนี่ยังไม่คริสต์มาสเองตอนนี้เพิ่งเข้าพรรษา
โอเคโอเค ฉันจะกินต่อหน้าคุณลุงซานต้าคุณลุงซานต้านี่เค้กของสมพรครับงับ
นายจะทำ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยสี่ทุ่มรีบไปนอนได้แล้วนะ
เสียงใครร้องไห้อะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครปลุกตอนเช้าเนี่ยเอ้ยนี่ยังไม่เช้านี่นาเที่ยงคืน
สี่เที่ยงคืนเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงเอลอยู่ดีๆก็ร้องไห้อะ
มันเป็นไรอ่ะ
มีบางอย่างมีบางอย่างผิดปกติมีบางอย่างแปลกไปเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณลุงเป็นไร
นายนายอยากได้เค้กหรือเปล่าอะ
เออยังฉันยังมีเค้กอยู่นะ
เค้กไปก็ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะคุณลุงซานต้าคุณลุงซานต้าตายซะไอ้พวกเอลไม่
เฮ้ย
สวยแล้วไง สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามนอนเพื่อเพิ่ม energy ตัวเอง แล้วก็หาอะไรกินถ้าเกิดหิว และอย่าลืมทำให้ที่นี่อบอุ่นเข้าไว้
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องไปแก้สายไฟตอนหกโมงเช้าด้วย
ไม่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 ฉันคิดว่างานกะดึกวันนี้จะเป็นงานที่สบายและแสนสนุกที่สุดซะอีกอะ
โอ้
ว้าย
ผมเนี่ย
ไปกันนะเด็กๆ
ข้างนอกเลย
ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว
ทำไมอยู่ดีๆคุณลุงซานต้ากลายเป็นผีอะ
เออไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วมีแต่ผีไปหมด
ฉันว่าตอนนี้เราควรเติมเอ่อไฟให้อบอุ่นก่อนนะเพื่อน ว่าแต่ถ่านหินมันยังมีอีกไหมอะข้างบนมันไม่มีถ่านหินแล้วอะ
เราต้องไปหาที่ไหนอะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
ฉันฉันลองขึ้นมาอีกฝั่งนะ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะแจ๊
เมื่อกี้ฉันเจอคุณลุงซานต้า
ไม่เจอแล้ว
โอ้
ทำใจดีๆเข้าไว้นะทุกคน
ฉัน
สิ่ง
เฮ้ย
พยายามหาอยู่
ที่เราต้อง
เรา
นะ
ทำคือยังไงเราก็ต้องทำให้ที่นี่มันสว่างอะ
ฉันเจอถ่านหินแล้ว
แล้วก็อย่าลืมกินด้วยแล้วก็เติมพลังงาน ฉันได้ถ่านหินแล้วสอง
เราควร เราควรเติมถ่านหินเมื่อความหนาวมันขึ้นถึงกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่รู้แฮะ เฮ้ย
สักประมาณสามสิบแล้วกัน
ฉัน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 คุณลุงซานต้าเห็นฉันคุณลุงซานต้าเห็นฉันเฮ้ย
โอ้ย
มันมันจับใครไปอะ
ไปหรือยัง
โอ้
นี่
มัน
ข้างบนถ่านหิน
นี่ตรงฉันมี
มันไล่ผม
เต็มเลย
ถ่านหินเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ข้างบนถ่านหินเต็มเลยเก็บได้คนละอัน
โอเค เราจะลงไปข้างล่างกันพี่ไหม
เดี๋ยว ได้ยินเสียงคุณลุงซานต้า
เมื่อกี้ฉันออกไปไม่ได้เพื่อน
โอ้ไฟฉายฉันจะหมดแล้วเราต้องรีบหาหาไฟฉายก่อน มีถ่านอยู่ข้างล่างนี้ไหมเนี่ย ฉันไม่แน่ใจ
ฉันหาก่อน
น่าจะมีนะต้องลองหาหาดูเดี๋ยวฉันจะลองหาดูด้วย
มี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 เยอะอยู่
โอ้ my god ฉันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ตาย
โอ้โหโอ้โหโอ้
ยังไม่ตายหรอก
พี่ไม้
โห โอ้โห
ฉันได้ถ่านหินแล้ว ฉันเอาเค้กมาด้วยแล้วก็กินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้ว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 ย
อืม
จะช่วยยังไงอะฉันจะช่วยยังไง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเร็ว
ช่วยไงก่อนนายนายวิ่งเข้ามาบ้านวิ่งเข้ามาในบ้าน
คุณลุงหน้าตาเหียกมาก
พวกเราเนี่ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ย
ฉันนอนดีกว่า
เมื่อกี้ใน tutorial มันบอกมันวิ่งแล้วสไลด์ได้นะแล้วเหมือนจะรอดอะไรบางอย่างไม่รู้แต่ผมยังหาจุด
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
ที่มัน
ชั้นสองอ่ะมันจะมีบางอันที่แบบ
ชั้นสองมันมีไม้ขวาง
มันมี
อ๋อ
อยู่
ไม้ขวางเราสามารถ
โอเค
อ๋
วิ่งลอด
โอเค
อ
งั้นตอนนี้เรานอนเพื่อเพิ่มพลังงานก่อนยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ตอนนี้ความหนาวแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่เหลือ มีใครพอมีไฟฉายพาฉันไปหาเอ่อของหน่อยสิ ฉันอยากได้ ถ่านอะ มาซ้ายมาขวา ไปกับฉันหน่อยสิ
แป๊บนึงนะฉันขอ
จุ๊บแจ๊บ
energy ก่อน
ตามมาตามมาสล็อต
แกซ่อนไม่
ไฟฉายฉันจะหมด
นี่นี่นี่สล็อตเก็บสล็อตเก็บไฟฉาย
ได้หรอก
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว จุ๊บแจงฉันได้ยินเสียงคุณลุงซานต้าอยู่ใกล้ๆเลย
ว่าไง
กินอาหาร แล้วก็จากนั้น ว้ายอะไร ว้า
เฮ้ย
รออะไรอะ
ย
สล็อตไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วรีบเข้าไปข้างในรีบเข้าไปข้างในโอ้หนาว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 สไลด์
อุ้ยหนาว
โอ้โห โหเมื่อกี้นายเห็นหรือเปล่า
เออ
เห็นเหมือนกัน
ผมเต็มโอ้ย
มาพร้อมกันเลย นอนก่อนนอนก่อนเอาเอาแรง
สวัสดี
โอ้ยลุงซานต้าเดินไปแล้ว
พี่ไม้นายสุดยอดมาก วันนี้นายเป็นเดอะแบก เพราะนายเติมฟืน
ฮะ
ฉันขึ้นไปข้างบนนะพยายามหาถ่านหินให้อ่ะ
ฉันต้องไปหาฟืนอยู่นี่ ตอนนี้ฉันกำลังหิวฉันกำลังหิว
เอ้า แต่ระหว่างที่ฉันกำลังหาถ่านหินถ่านฉันหมด เฮ้ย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  สวยแล้วไง มันอยู่ข้างล่างเรานี่เอง
โอ้ยหิวเหมือนกันเนี่ย
หิวแล้วแต่ต้องไปหาหิวก่อน
หิวมาก
พี่พี่โมพาฉันหาถ่านไฟฉายหน่อย
เจอแล้วฉันใช้แล้ว
นี่ไงเจอแบตเตอรี่ เอ้า คนเลว
จะหมดเหมือนกันน่ะ
กับคนซั่ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ฉันเห็นนะ
แกไม่มีทางเห็นพวกเราหรอกนะ
โอ้ยจะหิวตายแล้ว
โอเคเราต้องไปหานั่นก่อน สิ่งที่เรียกว่าถ่านหิน
เราต้องอยู่ให้รอดจนถึงประมาณตีห้าหรือหกโมงเนี่ย
โอ้ my god
โอ้ เอื้ออ้าวตายเลย
เติมพลังงานเรียบร้อยแล้ว
ฉันก็หิวเหมือนกันนะเพื่อน
หิวตาย
นายฟืนได้ไหม
โอ้เอ้ย
ได้ได้
เฮ้ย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 ช่วยด้วยมันตามฉันมันตามฉัน
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
ฉันกำลังจะตาย อย่านะอย่านะคุณลุงซานต้าอย่านะคุณลุงซานต้าอย่านะคุณลุงซานต้าเออสไลด์สไลด์สไลด์ไม่ได้ไม่มีพลังงานเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ใครตายเหรอ
ตายฉันไม่มีพลังงานที่จะสไลด์ด้วยซ้ำแล้วฉันเจอทางตันนะดิ ตอนนี้ความหนาวอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน
ไม่ฉันจะไม่ให้เพื่อนตายเด็ดขาด ฉันใส่
ฉันฉันมาเก็บทางอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันเห็นฉันเห็นคนกำลังโดนไล่ ก่อนเพื่อน
ให้ตายเถอะฉันกำลังจะอ่อนเพลียตาย
ฉันเจอถ่านหินแล้วฉันเจอถ่านหินแล้ว
ฉันก็กำลังจะตาย ฉันใส่ไปแล้วก้อนหนึ่งนะ
ฉัน ฉันอยากได้ทุกอย่างเลยตอนนี้
นายเอาถ่านหินมาใส่หน่อย
ฉันอีกก้อนหนึ่งกำลังมา
ฉันขอเพิ่ม energy แป๊บ
อ้า อุ้ย ซานต้าสวัสดีครับ
อ๋อ
ทำไมของมันหายากจัง
นายไปทักทายเขามาเพื่อ เราต้องการถ่านหินเพิ่มอีกหนึ่ง ตอนนี้
ขึ้นมาข้างบน
ไฟเริ่มลดลงมาแล้วอ่ะ
เจอแล้ว ผมผมเจอฐานนี้แล้วผมเจอฐานนี้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
เอามาใส่เลยพี่ชาโม
แป๊บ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 
พยายามเดินรอบๆดูนะเผื่อว่าจะมีเพิ่ม
หาทางลงก่อน อุ้ยหิวอีกแล้ว
กลัวว่าจะไปโบ๊ะบ้าเจอคุณลุงซานต้าเอ๊ะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีฉันเอง
เอ๊ะ โอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีฝั่งนู้นไม่มีเหรอ
ทางอ่ามีมีมีหนึ่งก้อนเดินไปเลย
ใครลากมา
หนึ่งก้อน เดี๋ยวฉันไปเอา
ฉันฉันขอนอนกันไม่ไหวแล้วฉันจะตายเอ้าสเปรย์ฮิวปิ้วปิ้ว
นี่ไงฉันเจอแล้ว
อุ้ยหิว
ที่สำหรับซ่อมไฟน่าจะอยู่บนชั้นสองตรงนี้นี่เอง
โอเคนายจำไว้นะผมหกหกโมงเช้าต้องไปซ่อมไฟเพื่อหนีออก
ได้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 
เพราะตอนนี้ไฟดับประตูไม่ทำงาน
โอ้ ถ่านหินตรงชั้นมีประมาณแปดล้านก้อน นอกจากเราต้องการถ่านหินแล้วเรายังต้องการอาหารอีกด้วยแถวนี้มีเค้กสักก้อนไหม
อ๋อ ไปทางซ้ายเลย
พลังงานฉันใกล้จะหมดแล้ว
ออกออกออกจากที่นอนไปทางซ้ายจะมีเค้กวางอยู่เหมือนที่เราเคยกินหยิบมาไง
โอเคโอเคโอเคฉันได้ละ
โอ้ย
อุ้ยตอนนี้เขา
เอาละเอาละ
โอ้ my god
อะไรจุ๊บแจง
โอ้
มันไล่ฉัน ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันไม่มีข้าวจะกิน
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ฉันมืดฉันอยู่ในความมืดมน
โอเค
เฮ้ยคุณลุงซานต้า เฮ้ยถ้าเราปิดไฟเหมือนคุณลุงซานต้ามองเราไม่เห็นเลยอะ
จริงเปล่า
ไม่แน่ใจ พี่ไหม
มีใครเจอถ่านไหม
ฉันต้องการถ่านเหมือนกันอะถ่านไฟฉายไม่ใช่ถ่านหินนะ
เฮ้ย โอ้ถ่านตรงโต๊ะเค้กเพียบเลย อ๋อไม่ใช่ว่ามันเป็นโซดา
โซดาเหมือนจะทำให้วิ่งวิ่งนานขึ้นปะ
ไม่รู้แต่ฉันหิว
จะใช่นะ อ่านแป๊บ
เค้กอยู่ไหนโอเคเค้ก
ช่วยหาถ่านไฟฉายฉันหน่อยดิ
โซดามันบอกว่า เพิ่มความหิวให้ด้วยแล้วก็ อ่าทำให้ stamina เพิ่มขึ้นด้วย
ว้าว
เอาไว้เวลาวิ่งวิ่งหนีลุงอะ
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังมีความสุขอยู่นั้นฉันขอนอนแป๊บพลังงานของฉันใกล้จะหมดแถมถ่านไฟฉายก็หมดด้วย คืนนี้ยังอีกยาวไกลใกล้จะถึงตีห้าแล้วอีกแค่หนึ่งชั่วโมงทุกคน
ช่วยด้วย
หนึ่งชั่วโมงจะหกโมง
ช่วยด้วย
เป็นไรจอ
พี่ดูเองแล้วกัน
I see.
ลุงลุงลุงแกมา
ว้าวพี่ไม้นายสไลด์ออกมาอย่างนั้นเลยเลย
อืม
จุ๊บแจง
ไม่ไหวไม่
อืม
พาฉัน
ฉัน
ไหว
ไปหาพี่โมพาฉันไปหาถ่านหน่อย
มีถ่านไฟฉายอยู่ในมือ
ทางนี้ ตรงฉันเลยเจอไหม
โอเคน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวฉันเอาถ่านไปถ่านหินไปนั่นเผาไฟ
ฉันมีฉันมีถ่านหินอยู่ในมือ
ไปใส่เลย
มันเจอฉัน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปแอบในนั้นได้ไม่นานหรอก
นานไม่นานฉันก็แอบได้แล้ว
อุ้ยต้องนอนต้องนอน
จุ๊บแจ้งเดี๋ยวพี่ใส่ก่อนแล้วกัน
โอเคใส่ไปเลยพี่แจงหิวมากตอนเนี้ย
ด่วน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  จุ๊บแจงกับพี่ไม้กำลังใส่ถ่านหินลงไป ก็หิวเหมือนกัน ขอไฟฉายด้วยได้ไหม โอ้ไฟฉายหมดไฟฉายหมดไฟฉายหมด นี่นี่นี่ถ่านไฟฉายเยี่ยม เพื่อนตอนนี้ใกล้จะถึงหกโมงแล้วฉันอยากให้ทุกคนไปเติมพลังงานให้พร้อมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาไฟแล้วก็ต่อสายไฟกันอะ
ได้เลย
โอเค
งั้นฉันขออนุญาตเติมถ่านไปอีกก้อนหนึ่งแล้วกันนะเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
ใส่แล้ว
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ใกล้แล้ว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 รีบนอนรีบนอนรีบนอน
ลุง ลุงมันอยู่ข้างล่าง
ฮึบ คอ ควี
มันไปอยู่แถวๆหน้าห้องเราอะ
ถ้าถ้าทางจะเหนื่อยมาก
ฟี
โอ้ เอาล่ะทุกคนหกโมงเช้าที่เรารอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าออกมาอย่าออกมา
เดี๋ยวก่อนนะหกโมงเช้าเขาบอกว่า item item จะไม่ respawn แล้ว
โอ้ my god ตายดิอย่างเงี้ย
ฉันฉันฉัน
เราต้อง
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ
ฉันกำลังไปที่ซ่อม
รีบไปที่ซ่อมไฟแล้ว เฮ้ย
ข้างอยู่ไหนข้าง
ตอนนี้ขึ้นบันไดไม่ได้อะ
โอ้
ซ่อมเลยไหมถึงแล้ว
หาทางขึ้นใหม่หาทางขึ้นใหม่
อุ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
ลุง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 
มัน ใครใครดูต้นทางให้ผมหน่อยดิ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
กำลังมาแล้วมาเหมือนกันกำลังมาเหมือนกัน
กดอยู่ผมกดอยู่ เอายังรัว รัว
พี่โมได้อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนเอาเสร็จไหมเสร็จแล้วนะ
เอาเลย เอาเลย
เอาเลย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 
เออ
หนีทางไหน
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วดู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 
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง อุ้ยหนาว
ข้างล่าง แต่ฉันต้องบอกว่า
ฉันหนาว และหิว
มันหนาวมาก
ลงยังไง
ว่าตลอดทางมันครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะไอโอฉันไม่สปอนแล้วแต่ฉันยังคงกินของพวกนายอย่างมีความสุข
ลงลงลงใครขึ้นมานั่นน่ะลง
โอ๊ยฉันตายแน่
ฉันเองฉันเองฉันเอง โอ้เราจะเราจะออกทางรางเลื่อนเฮ้ยลุงซานต้ามาลุงซานต้ามา
อุ้ย แล้วแป้งมันลากมาใส่เฉยเลย เงี้ย
โอ๊ย ฉันตาย
จริง
ฉันถึงรางเลื่อนแล้ว
เกิดได้
ไปฉันกำลังตามไป
พี่ไม้ไป
จะตายแล้ว
ไป
อุ้ย
พี่ไม้ไป
เฮ้ย
พี่ไม้
ไปไปเลยเหรอ
เออ
ฉันกำลัง
พี่ไม้ทางรอดทางเดียว
ตามไป
มันลง
พี่ไม้
เออ
อ่าผมตายไม่ได้แล้วไอ้ผมเกิดไม่ได้
ผมรออยู่
พี่ไม้ลูก
ไม่พี่ไม้
อ๋อมันต้องกดปุ่มด้วย
งี้จะบอกว่า สล็อตอ่ะมันไม่ควรหนีมาทางนั้นเลย
พี่แป้งทำเพื่อนตายสองคน
ไม่งั้นรอดแล้ว
อย่างเศร้า
ฉันก็คิดว่าตรงนั้นน่ะมันน่าจะมีที่จูงที่แอบอ่ะมันคือทางตันใครจะไปรู้
มีอะไรล่ะ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรารอดหนึ่งเท่ากับว่า
รอดหมด
รอดหม
รอดหมดครับ
ดเย
เยี่ยม
ผม
จะบ้อกว่าอันนี้อันนี้เพิ่มเติมผมสิ้นหวังมากเลยอะหลังจากที่แบบแป้งเขาลากมาใช่ไหมผมวิ่งไปอีกฝั่งใช่ไหม
ครับ
อีกฝั่งมันจะมีทางลงคุณจำได้ป่ะ
อ่าจำได้
อ่า
อ่ามันมีกล่องมาบล็อกเว้ยเรา
ใช่ใช่มีกล่องมาบล็อกอยู่
สิ้นหวังจัด
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับงานกะดึกในโรงงานของคุณลุงซานต้านะคะคราวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณลุงซานต้าหน้าตาน่ากลัวมากและที่สำคัญนะ map นี้เนี่ยโหยสนุกมากๆด้วยเอาเป็นว่ามาเล่นกับเพื่อนๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยค่ะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
เบย